รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่รามจิโกไอที
ผมออสไทโรดครับ
เราสองคนนะครับจะมาสอนคุณผู้ชมให้เป็น video creator นะครับนี่รายการปีนี้ทั้งปีนะ
ครับ ใช่ครับ
สอนเรื่องการทำ video creator สอนตั้งแต่การเลือกกล้อง
ครับ อืม
ยันถ่ายทำยันไลฟ์สด โอ้โหสอนกันไปตลอดหนึ่งปีเต็มเรียกว่าเป็นบทเรียนชุดใหญ่มากๆ
อา ตัดต่อเป็นได้ด้วย ตัดต่อผ่านมือถือก็ได้อ่าเนื้อหาทั้งหมดเนี้ยเราจะค่อยๆทยอยบอกท่านผู้ชมกันนะครับ
ใช่ นะฮะ ใช่ครับ ผมยังอยากจะขอคลิปชุดนี้ทั้งชุดนะ
อ่า อืม
เอาเก็บไว้เวลาไปเจอแบบว่าคนมาถามคำถามอะไรนะเกี่ยวข้องกับตอนไหนเราส่งคลิปนี้ให้เขาดูเลย
อืม อา
มีประโยชน์มากๆนะครับ
ใช่ครับใช่ครับอืม
นะฮะรู้สึกภูมิใจมากๆที่ได้ทำงานนี้นะครับ ให้กับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ
ครับ
สุดยอดมาก
ครับผม อา
คลิปชุดนี้เนี่ยจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก จะให้ความรู้คนได้เยอะมาก
ครับ
เราอยู่ในตอนที่ สิบสาม
โอ้โฮเลข
นะครับ
เลข lucky number เลยนะ <chuckles>
Lucky Number นะครับ วันนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของความรู้เบื้องต้นในการจัดแสงนะฮะแสงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆของการถ่ายภาพวิดีโอนะฮะและภาพนิ่งด้วยนะครับ
อืมใช่ ครับ อืม ใช่
ซึ่งการจัดแสงเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเราพูดเรื่องของการจัดแสงธรรมชาติ การ
โทน
บังคับหรือควบคุมแสงธรรมชาติในอันดับในระดับที่เราควบคุมได้
พอแบบ คือการปรับ เอ่อ ความสว่างของตัวแสงอาทิตย์
ครับ ใช่
หรือแสงที่สะท้อนมาหน้าต่างทิศทางของแสงมันเป็นยังไง เราต้องคอยดู
อ่า ใช่ซึ่ง
อา
ตอนจบตอนแรกเนี่ย
อืม
ตอนที่สิบเอ็ดเนี่ยผมบอกให้ทุกคนไปซื้อไฟมา
อา ใช่
บางคนไม่ได้ซื้อมาเราก็ถ่วงเวลาให้โดยการแสงธรรมชาติไปก่อน
อาเป็น อา <chuckles>
<laughs> สัปดาห์นี้มาแล้วนะคุณต้องมีแล้วนะฮะอ่าจะมีมากมีน้อยไม่ว่ากัน
ครับ <chuckles> โอ้โฮ ครับ
แล้วแต่งบประมาณแล้วแต่ความต้องการแล้วแต่วัตถุประสงค์
อืมใช่ครับ
นะครับเราจะสอนจัดไฟแบบไฟ setting ละคราวนี้จัดไฟแบบบังคับไฟเลย
คือเป็นไฟประดิษฐ์ น่าใช้คำก็คือเอาซื้อหลอดไฟมาซื้อไฟที่ออกแบบมาสำหรับวิดีโอโดยเฉพาะเนี่ย
ฮะ ใช่แล้วครับ
เราซื้อมาแล้ว คราวเนี้ยเราจะมาจัดแล้ว
ครับ
เฮ้ย มันต้องจัดแบบไหนลักษณะของการวางไฟ
อ่า ฮะ
ความห่างความใกล้ มีจะกี่ดวงดีวันนี้แหละ
ใช่ คือไม่ใช่มาถึงปุ๊บมีไฟหนึ่งดวงมานี่สมมติยกตัวอย่างนะครับเราก็ส่องเข้าไปเลยอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวสาดเลย โอ้โฮ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้นะฮะ
อา
เราเราต้องรู้ว่าตำแหน่งทิศทางไฟแต่ละไฟมีไฟจำนวนเท่าไหร่ไฟหนึ่งดวงไฟสองดวงไฟสามดวงให้ผลอย่างไง
อา ครับ อื
นะฮะต่างกันนะครับนะฮะอ่ะ
ม ครับปิด ปิดก่อนก็ดีครับพี่แสบตามาก
ปิดได้ครับแสบตา <laughs> ขออภัยครับ นะฮะอ่ะเริ่มต้นจากไฟดวงน้อยที่สุดก็คือหนึ่งดวง
ครับ หนึ่งดวง อ่ากรณีไฟ
มีไฟหนึ่งดวงจะจัดไฟอย่างไร
อ่าไฟหนึ่งดวง
นะอันนี้เลิกเลิกพูดเรื่องชนิดไฟและขนาดและกำลังไฟ
ครับ
รวมไปถึงความสามารถของไฟและการกินไฟ
อันนี้เราเล่าไปแล้ว <chuckles> การกินไฟ
<laughs> เราไม่พูดแล้วนะ
ครับ
เราคุณจะมีไฟอะไรก็ช่างเอามาหนึ่งดวง
อ่า
มีไฟหนึ่งดวงจัดไฟยังไงนะฮะ
อ่า ไฟหนึ่งดวง เรานั่ง เรานั่งอยู่ตรงๆ อยู่อย่างนี้
ใช่ตามหลักของการจัดไฟนะครับ
อืม
ไฟดวงแรกเลยนะครับ
อืม
เราจะเรียกว่า key light หรือไฟหลัก
คีย์ ไฟหลักเลยใช่ไหม
นะนะฮะไม่ใช่ไฟกุญแจ
อ่า อ้าว
ใครตอบไฟกุญแจตีมือหักเลย
<chuckles> ไฟคีย์ไง key light
key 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 คือกุญแจคือหลักแหม
key light
key คือกุญแจโอ้ยลืมไปพูดเผลอตัวนะฮะ key คือหลัก
ครับ
นะไฟหลักถ้าเรามีไฟดวงเดียวไฟดวงนั้นจะต้องเป็นไฟ key
อืม
นะฮะไฟดวงที่หนึ่งจะเป็นไฟ
ครับ
key หลักเสมอ
อืม
นะฮะมีไฟดวงเดียวทำยังไงครับจัดแสงได้หลายวิธีมาก
ครับ อ่า เราจะสามารถปรับมุม
นะ
จะอาจจะเอาไฟมาไว้ตรงมุมไหนก็แล้วแต่
แต่ละมุมให้ผลยังไงครับพี่ออสครับ
ก็ให้เกิดเงา
โอ
ที่แตกต่างกันและมิ้ติของภาพที่แตกต่างกัน
อ่ะยกตัวอย่างสิครับพี่ออสเชิญครับ
อ่า สมมุติว่าถ้าเกิดเราตั้งไฟ เราตั้งไฟไว้ตรงๆอะครับ
หน้าตรงอ่า
อ่า หน้าตรงเนี่ยเราเอาไฟ ไฟไว้ข้างหน้าเราอย่างเงี้ยครับแล้วกล้อง
ครับผม
อ่า กล้องก็อาจจะส่องอย่างนี้ถูกไหม
อ่ากล้องอยู่ใต้ไฟ
อ่า บางคนใช้กล้องเนี่ย
อ่า
บางทีผมใช้อุปกรณ์ช่วยอย่างตัวเนี้ย
อ่าครับผม
ตัวเนี้ยเราก็ฟึบเอาไฟตั้ง อันเนี้ยจะได้
อ๋อ
จะได้อารมณ์ของความเคลียร์ชัดน่าเชื่อถือก็คือไฟสว่างเต็มๆในบริเวณที่กล้องนั้นจับภาพไว้เป็น
ใช่ครับ
key light เป็นอันเดียว ซึ่ง
อ่าผมผมยกตัวอย่างให้ดูก็ได้อ่าสมมติผมเอาหน้าผมนี่แหละ
อ่าเป็นแบบไหนครับ อ่า โอเค
ผมจัดไฟตรงๆใส่หน้าผมนี่
อ่า
นะฮะคุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่า
อ่า
ไฟมันจะลงมาตรงนี้เลยตรงนี้เลยหน้าตรงเลยนะฮะแล้วก็ทอดไปด้านข้างซ้ายขวา
หน้าผาก อ่า อืม
ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเนี่ยสังเกตว่าเงาคือถ้าไฟดวงนั้นแข็ง
อืม
จะมีเงาตรงร่องจมูกเงาร่องใต้ตานะครับแล้วก็สันขอบตรงด้านข้างตรงนี้
อืม ครับโอ้โห
นะฮะ
นี่
จะมีเงาที่แข็งขึ้นมา
อ่า นี่คือแบบตรงแบบอยู่ข้างบน
แต่ถ้าไฟนุ่ม
กดลงมาอ่า
อ่าเราพูดไปพร้อมกันเลยทีเดียว
เออ
ถ้าไฟนุ่มนะครับส่องตรงๆแบบนี้ไม่มีเงาเลยใช้ได้เลยนะสวยเลย
อืม อ๋อ อ่าถอยออกไปหน่อยป่ะหรือว่าไง
เคลียร์เลยแล้วแต่ใกล้ไกลน้ำหนักอ่าน้ำหนักนี่แล้วแต่คุณละคุณต้องไปลองดูเองนะฮะเพราะว่าไฟคุณกับไฟผมไม่เท่ากัน
อ่า อ่า ครับ ไม่เหมือนกัน อืม
นะคุณจะเอามากเอาน้อยแค่ไหน background เท่าไหร่คุณอยากจะตั้งกล้องค่าเท่าไหร่
แต่ถ้ามี อ่า อย่าง
ไฟสว่างมากก็ลดรูรับแสงหน้ากล้องลดลง speed shutter ก็เพิ่มขึ้นได้
อืม อ๋อ ก็คือใช้ไฟดวงเดียวได้
ใช่ไหมฮะ อ่าไฟดวงเดียวเนี่ย
อ่า
key light key light นะ basic สุดคือยิงตรง
อืม ครับ
นะฮะ
ยิงตรง
มีชั้นเชิงขึ้นมาหน่อย
คือ
ยิงข้าง
อ่า ยิงข้าง
นี่เป็นไงครับคุณผู้ชม
ยิงข้าง อ่า
นี่ผมยิงข้างให้ดูนะฮะพอยิงข้างเสร็จปุ๊บเนี่ยมันการมันกลายเป็นว่าเราเลือกที่จะให้น้ำหนักแสงมาข้างใดข้างหนึ่งละ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นอาร์ตอีกแบบนึง
อ่าเป็นเป็นอีกวิธีหนึ่งละฮะ
อ่าฮะ อ่า
นะฮะเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเอ้ยเราจะเอาเงาทอดไปทางซ้ายหรือทางขวา
อืม
ตอนนี้เราก็ต้องเลือกแล้วว่าหนังหน้าเราเนี่ยข้างไหนดูดีกว่ากัน
ข้างขวาพี่เริ่มชาแล้ว มันขาว
โปรไฟล์โปรไฟล์จำได้ไหมโปรไฟล์เคยสอนไปแล้วเรื่องโปรไฟล์นะครับมนุษย์หนึ่งคนจะมีโปรไฟล์หน้าข้างที่หล่ออยู่และสวย
อ่า อ่าฮะ ครับ ครับ อืม มีอย่างน้อยหนึ่งมุม
ส่องกระจกแล้วมองว่าแก้มข้างไหนสูงกว่าข้างนั้น อีกข้างหนึ่ง
อืม อา
ข้างนั้นคือโปรไฟล์ที่ดีที่สุดอ่ะยกตัวอย่างของผมเอาไฟออก
อา
ดูผมหน้าตรงนะครับแก้มข้างนี้สูงกว่า
อา อืม
นี่คือโปรไฟล์ที่ดีที่สุดของผมข้างนี้ เพราะฉะนั้นไฟผมต้องมาจากข้างนี้
มาจากข้างที่โพรไฟล์สูงอา
นี่เป็นไงรอเลยรอเลยโดนอย่างนี้เข้าไปพอเลือกมุมที่ถูกต้องปุ๊บเนี่ยมันจะสวยเลยนะฮะแล้วไฟแข็งไฟนุ่มก็จะเกิดให้เงาเข้มเงาอ่อนต่างกัน
โอ้โฮหล่อ อืม ครับ อา ถามนิดหนึ่ง แล้วถ้าใช้ไฟแฟลชอย่างโทรศัพท์มือถือ อย่างเงี้ย มันใช้ได้ไหม?
อ่ะยกตัวอย่างดีมากพี่ออสครับ
อาโทรศัพท์มือถือ นี่เปิดแฟลชอยู่นะครับ
ผมทำให้ดูครับ
อืม
คุณผู้ชมดูภาพผม ไฟดวงเล็ก เป็นไงครับ
อืมอืม
แข็งไหมครับ
อืมใช่มันจะเป็นจุด
แข็งคุมพื้นที่น้อย ตรงนี้ไม่เห็นละ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่เห็น ถ้ายกไฟขึ้นสูงหน่อย
อา
แต่ข้างล่างก็จะไม่เห็น
อา
ข้างล่างก็จะจางลง
ครับ
ไฟดวงนี่คือข้อเสียของไฟดวงเล็ก
นี่คือไฟไฟที่มากับโทรศัพท์มือถือ
ไฟดวงเล็กเนี่ย อ่าไฟดวงเล็กเนี่ยทำให้แสงแข็ง แล้วก็กินพื้นที่ได้น้อยคุมพื้นที่ได้น้อย
ใช้ อา นี่แหละ
เข้าใจยัง
เนี่ยหลายคนเถียงไงอา
เห็นภาพเลย เห็นภาพเลยอ่า
อยากได้ เฮ้ย ใช้ไฟในโทรศัพท์มือถือเปิดแฟลชได้นี่นา
ดวงมันเล็ก ดวงมันแค่นี้เองพ่อแม่พี่น้อง
อาไหนลองดูครับ
นะนี่ดวงมันแค่นี้เองนิดเดียวเองพอเวลาส่องปุ๊บมันก็ได้พื้นที่น้อย
อืม มันได้นิดเดียว
ยิ่งเราถอยออกไปไกลอยากให้ได้พื้นที่เยอะๆกำลังมันก็ไม่ถึงอีก
อืม
นี่กำลังไฟอยู่ตรงนี้
ครับเนี่ย
ยกตัวอย่างนี้ดีมากนะครับอันนี้ดีมากนะครับ
ครับ
ให้เห็นเลยว่ากำลังไฟน้อยพอคุณเริ่มจัดไฟ
อืม อันนี้แหละ อา ไฟดวงเดียวก่อน
คุณจะเจอปัญหาเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นในชีวิตคุณ
เงา
เฮ้ย ไฟสว่างไม่พอ
<chuckles> ซื้อมาผิด
อยากจะได้เฟรมกว้างเท่านี้ แต่ไฟเลยออกนอกเฟรมไปปุ๊บ
เออ อืมหาย
ไฟสว่างไม่ถึง
ไม่ถึง อาใช่
แสดงว่าคุณซื้อไฟมากำลังน้อยไป
อา เขาเลยบอกไง ที่พี่หลามบอกไงให้ซื้อไฟเผื่อกำลังไว้หน่อย
นะ ไฟควบคุมพื้นที่ไม่พอสว่างไม่ทั่วตัวหรือไม่ถึง background หลัง แสดงว่าคุณซื้อไฟขนาดเล็กไป
อืม อา ถ้า ควบคุมไม่พอ
อืม
ไฟเล็กเกินไป แต่ถ้าสว่างไม่ถึง
นะ
แปลว่าแรงไม่พอ
แรงไม่พอ หลังจากนั้นคุณก็จะแก้ปัญหาทีละเปราะไปอ่ะต้องไปซื้อไฟดวงใหม่ หรือทำให้ไฟมันดวงใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อา ที่มัน
นะ
เราสามารถแก้ได้อย่างงี้ครับ สมมุติว่า
ครับ
ล ตอนแรกอะเราไปตั้งใจว่าเราจะโฟกัสที่ตัวเรา
ครับ
ลืมสินค้าที่อยู่ข้างหลัง
โอ้ลืม background ก็มีใช่
ไฟมันไปไม่ถึง เราก็อาจจะต้องเติมไฟตรงชั้นวางสินค้าที่อยู่ด้านหลัง กรณีที่เราเป็นแม่ค้าออนไลน์
อันหนึ่งดวงไม่พอละ
อา
อ่า
ก็เป็นเป็นดวงที่ สอง
ถ้ามีสองดวงนะ ต้องออกไปร้านไปซื้อเพิ่มละ
อ๋อ เสียตังค์นิดหนึ่งอา
<laughs> นะฮะ อ่ะทีนี้ไฟหนึ่งดวงให้เอฟเฟกต์แบบนี้ แล้วก็ให้ผลแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไฟสองดวง
อืม
ดวงแรกเป็น
อา
key light ดวงที่สองจะเป็นอะไรครับ
Key Light เป็น Fill Light
fill light นี่
อา
fill แปลว่าอะไรครับ
Fill แปลว่าเติม
อ๋อนึกว่าฟิลที่แบบว่าใส่กับขั้วหลอดไฟแล้วฟิลขาด
อ๋อ โอ้โฮ พี่ โอ้โฮ พี่นี่ช่างไฟมากเลยนะ <laughs> สมัยนี้ยังมีอยู่ไหมเนี่ยใช้ฟิลอะ
คิดคิดสดด้วยมุกนี้
<chuckles>
<laughs> นะฮะ
เออ ฟิลนี่เป็นตลับนะ ตลับกลมๆอา
fill light นะคือการเติมแสงเข้าไปอ่าพี่ออส
อาสมมุติ อ่า ยังไงดีครับพี่
มา คุณตั้งไฟดวงที่หนึ่งขึ้นมานะครับคุณตั้งไฟดวงหนึ่งขึ้นมาปุ๊บคุณจะมีเงาข้างนี้
อา อาใช่
พี่ออสเอาไฟ fill มาครับโอ้โห นี่กฎกฎข้อแรกคืออะไรรู้ไหมฮะ
อาฟิล อา
fill light จะสว่างเท่าหรือสว่างกว่า
ไม่ได้
key light ไม่ได้ผิดเห็นไหม
อา อันเนี้ย อันนี้สว่างกว่า
ดูเด๋อทันที
อา
ต้องดึงออกครับต้องดึงออก
อา
อย่าอย่า pan ครับต้องดึงออกต้องใช้วิธีวัดอย่างนี้แล้วดึงออกเห็นไหมวิธีการกำหนดน้ำหนักไฟให้เข้มอ่อนคือคุณเข้าใกล้หรือดึงออกถ้าไฟคุณมีกำลังเท่านี้นะแต่ถ้าคุณปรับความเข้มความสว่างได้คุณไม่ต้องเลื่อน
อา ๆ ๆ อืม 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 เออใช่
เห็นไหมอ่าเข้าใจยังนี่นี่เห็นไหมฮะตอนนี้ข้างนี้เบากว่าข้างนี้นิดหนึ่ง
อา อือฮึ
เห็นไหมฮะ
อือฮึ
แล้วมันก็จะถมกันเนี่ยถมออกไปได้อีกนิดนึงอ่าอ่าอ่านี่เท่านี้เห็นไหมฮะเงามันจะ
อืม
soft ลง แล้วภาพมันก็จะดูดียิ่งขึ้น
อ๋อ อะฮะ
fill light ทำหน้าที่เติมเต็มครับ
ๆ อืม
ลบเงาอีกข้างหนึ่งในกรณีที่คุณมีไฟสองดวง
อา ก็คือจะช่วย ช่วย ช่วยเติม
อ่า
ช่วยเติมทำให้ภาพของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แล้วก็
ใช่ครับ
แสงก็คือมันจะเกิดเงาลดลงเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราเห็นเงาทาบหน้าเราอยู่มันก็ไม่สวยถูกไหม?
ฮะ เราเลือกระดับได้เลยนะ
อา
ว่าเราจะเอาเงาเข้มเอาน้อยอย่าเอาเงาไว้หรือไม่มีเงาเลยก็เนี่ยอย่างตอนนี้เราจัดรายการอยู่นะครับเราจัดเราจัดไฟอยู่ในสตูเรานะฮะ
อืม ไม่มีเงา ครับ
ก็คือเราใช้ไฟหลายๆดวงมากลบเงาทิ้งให้หมดเลยทั้ง background และตัวเรานะครับนะเราก็ลบทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกจัดไฟเคลียร์
อืม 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 อ๋อ จัดไฟคือเคลียร์ให้
ซึ่งมันต้องใช้ไฟมากกว่าสองดวงคือถ้าคุณมีไฟมากกว่าหลายๆดวงเนี่ยคุณก็จัดได้หลายแบบมากๆแต่ basic สุดคือ
อืม อืมใช่ยิ่งไฟเยอะ หนึ่ง ดวง
หนึ่งดวง key light
Key Light
สองดวง fill
Fill ด้วย
fill นี้ก็จะ fill มาก fill น้อยแต่ห้าม fill เท่า
อาใช่
ถ้า fill เท่าจะกลายเป็น clear
อะฮะ
คือขนาดไฟเท่ากันสองดวงส่องหากันปุ๊บเพื่อลบเงาทั้งหน้าหมดให้หน้าไม่มีไม่มีเงาเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าจัดไฟแบบ
อา
clear อย่างเงี้ยเป็น
อา
key ทั้งคู่แล้วไม่ใช่ fill ผมมีคลิปหนึ่งที่ผมถ่ายรายการอยู่อันนี้เป็นเบื้องหลังเลยครับถ่ายในฉาก
อา อา
green นะครับ
โอเคครับ
พี่ครับเปิดให้ดูเลยครับ
อะฮะ
อันนี้แหละครับคือการจัดไฟแบบ double key
อา เป็น Double Key ก็คือ
นะฮะ
เนี่ยยังไง
นี่ double key คือใช้ไฟสองดวงขนาดเท่ากันส่องเข้ามาตรงกลาง
ครับ? อืม
นะฮะข้างละสี่สิบห้าองศาอัดเข้ามาหาผม
อ๋อ Double Key อืม
เสร็จแล้วลบเงาทั้งหมดทิ้งเคลียร์เลยเคลียร์ทั้งฉากหลังและฉากหน้า
อืม อืม
อย่างนี้คือไฟเคลียร์
อ๋อ ไฟเคลียร์ อาก็คือ
นะ double key อันนี้คุณมิสเตอร์บีมนะครับ
อืม
ถ้าจัดแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอันนี้คือเขาไม่เน้นตัวบุคคลเขาต้องการให้ภาพเนี่ยมันดูสบายตา
อืม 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 อืม
เขาก็จัดโทนแสงให้เนี่ย key light สังเกตไหม
ครับ
key light มาด้านหนึ่งหนักมาก
ครับ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เงาล้วนๆนะ
เหรอ?
มี fill นะ
อา มี fill บาง ๆ
มี fill แต่เขากำหนดน้ำหนัก fill ให้บางแล้วก็ให้ให้ความเข้มของเงาเนี่ยยังเยอะอยู่
อืม
แต่ไม่ใช่ไม่มี fill เลย
อา ให้มี
ถ้าไม่มี fill เลยนี่ดำปี๋ไปแล้ว
เออ แต่แปลว่าอันเนี้ยก็คือ Key Light ก็อยู่ทางขวาใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ทางขวามือ
Key Light อยู่ทางขวา แล้ว Fill Light อยู่ทางซ้าย
fill light อยู่ทางซ้าย
อืม
นะฮะแล้วเขาก็จัดโทนแบบ low light ก็คือข้างหลังเนี่ยมืดๆแล้วก็ใช้ไฟอีกดวงหนึ่งที่เหลือนะครับตีเป็น
อืม
shading ข้างหลังเพื่อสร้างจุดเด่นขึ้นมา
อืม อืม นี่ นี่คือศิลปะของการจัดแสงอา
นะ ใช่ไอ้ไฟดวงที่สามนี่แหละ
เขาเรียกอะไรครับพี่?
ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยของคุณมิสเตอร์บีมเนี่ย
อืม อืม
ไฟดวงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าไฮไลท์
ไฮไลต์
พอเรามีไฟสามดวงนะฮะไฟแรก
อือฮึ
key ไฟที่สอง fill ไฟที่สามจะเป็นไฮไลท์ครับ
อือฮึ อ๋อ เป็นไฮไลต์
นี่พี่ออสมีไดอะแกรมขึ้นมาอยู่นะครับ
ครับผม
สาม point lighting นะครับนะฮะ
อืม
ไฟดวงที่สามที่อยู่ด้านหลังเนี่ย
อา เอาไว้ทำอะไรครับพี่?
ทำได้หลายหน้าที่มากนะไฟดวงที่สามเนี่ย
ครับ
จะเป็น backlight ก็ได้
แบ็กไลต์ ก็เออ
เป็นไฮไลท์ก็ได้
อือฮึ
หรือจะไฮไลท์ให้กับฉากก็ได้ อย่างคุณมิสเตอร์บีมเมื่อสักครู่นี้ไฮไลท์ให้กับฉาก
อืม ครับ อือฮึอืม
ใช่ไหมฮะ เพราะว่าเขาเอาไฟตีเฉดเข้าไปข้างหลังฉาก
อือฮึ
เพื่อสร้างความโดดเด่นให้ฉาก ไฮไลท์คือเราอยากสร้างความโดดเด่นให้อะไร
อ๋อ อ๋อ High High แปลว่าสูง
ไฮไลท์นี่นะฮะเน้นขึ้นมา
อาใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าเราจะไฮไลท์ที่ตัวคนโดยการยิงจากข้างหลังได้เรายิงเฉียงเฉียงครับ
อืม อืม
ยิงให้สะท้อนลงมาบนหัวอ่านี่นี่นี่ผมเปิดดวงนี้ให้
อืม อาๆอา
ผมทำไฮไลท์ให้ดู ซึ่ง
อา หือ
คนส่วนใหญ่ชอบเรียกว่า
อะไรครับ Hair light อา
hair light
เออ
เอ่อขอโทษนะฮะ
อา
ไม่มีนะครับ hair light นะฮะ
Hair light ไม่มี
hair light ไม่มีนะครับเนี่ยพอยิงไปปุ๊บเนี่ยจากเดิมนะฮะหัวผมดำๆนะฮะกลืนไปกับฉากหลังเลย
ไม่มี อืม ครับ
มันจะเห็น texture ของหัวผมแล้วก็เห็นรูปทรงของหัวผม
อ๋อ
อุตส่าห์ทำหัวแหลมหัวตั้ง
อะฮะเออใช่
เราทำไฮไลท์ยิงมาจากข้างหลังนิดหนึ่งเห็นไหมนี่นี่จะเป็น shading เลยเห็นไหมเห็นเป็น shading เป็นเงา
อา อา ๆอา
มันจะทำให้ตัวคนที่พูดอยู่หน้ากล้อง
อ๋อ ครับ
มีมิติมากยิ่งขึ้นเป็นสาม
อา
มิติไฮไลท์
อืม
ยิง back นี้ได้ หรือจะเป็น
อืม
backlight
อา แบ็กไลต์ยังไงครับอะ
โอ้พี่ออสพี่ออส
เอายังไง?
นี่เลย backlight โอ้โหผมทำมือไม่ได้มือผมไม่กว้างพอพ
อายังไงพี่
ี่ออสมายิงข้างหลังผมที
อา ยิง
ยิงข้างหลังตรงๆครับแล้วพี่ออสอย่ายิงใกล้มากเดี๋ยวถอยหลังเข้าไปหน่อยถอยหลังไปอีกแล้วอย่าให้เห็นดวงไฟถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีก
อา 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 อา
อ่าถ้าคุณจัดฉากหลังมืดนะครับแล้วคุณยิง
อา
backlight แบบนี้นะครับ
อา
ขอบของตัวคนเนี่ยมันจะขึ้นขอบชัดเจนมากตามหูไหลหูไหลผมทรงผม
อ๋อ ตัวเราจะลอยออกมา
มัน มันจะขึ้นเป็นสันชัดเจนมาก
อ๋อ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า backlight
อืม Back ก็คือหลัง
นะ
อา
นะเรายกตัวอย่างยากนิดนึงเพราะว่าถ้าเราปิดไฟมืดหมดเลยคุณจะไม่เห็นอะไรเลยนะ
อา เออใช่
เพราะเราต้องพูดอธิบายคุณไปด้วยเราต้องมีไฟเคลียร์อยู่ด้านหน้าแล้วเราต้องเอาไฟอันนี้มาสวนทางเถื่อนไปข้างหลังนะฮะมันก็จะลำบากนิดนึงแต่ยกตัวอย่างพอให้เห็นภาพว่าไฟดวงที่สามเป็นได้ทั้งไฮไลท์และเป็นได้ทั้ง
ครับ อา อืม ใช่ครับ อา อา
backlight แต่ไม่มี
ครับ
hair light นะครับ hair light
อาไม่มีใช่ไหมครับ?
ว้าไฟ hair light ไม่มีนะครับ
เออ โอเค อา เดี๋ยวมาดูภาพนะ ดูภาพนะ
นะฮะ
การจัดไฟนะ
อ่ะดูซิดูซิเป็นยังไงครับนี่เวลาเขาจัดไฟก็อย่างนี้นะฮะนะ
อานี่คนนี้ มาคนนี้เป็นยังไงครับพี่ พี่หลาม
ก็มีไฟ key โอ้นี่ไฟมีไฟหลายดวงนะฮะ
อา
ก็มีทั้งไฟ key ไฟ fill นะครับแล้วก็มี
อา
backlight ด้วยนะแต่มีไฮไลท์อยู่ด้านบนเห็นไหมฮะ
อา อะฮะอา
ยิงขึ้นมาสูงๆจากด้านบนแล้วยิงย้อนกลับมาหาคนตัวที่ถ่าย
อ๋อไอ้ตัวสูง ๆ ตัวเนี้ยเหรอ?
นะ
อา
นะฮะนี่ตัวนี้นะฮะ
อะฮะ
นี่ใช้ได้นะอย่างเงี้ยคือไฟสามดวง
กล้อง อ่า กล้องก็จะอยู่ตรง ตรง ตรงตรง
ใช่
น ข้างหน้าไป
ใช่ครับ
ไอ้ตัวข้าง ๆ กล้องอะ ไฟข้าง ๆ กล้องนี่คือ Key light ใช่ไหม?
ใช่ครับคือซ้ายกับขวาเนี่ยจะเป็นตัวไหนเป็น
อา
key ตัวไหนเป็น fill เนี่ยเราดูอย่างนี้ไม่ออกหรอกเราต้องดูภาพที่ถ่ายออกมาแล้ว
อ๋อ
นะแต่สิ่งสำคัญคือขนาดของไฟ
อืม อืม
ใหญ่กินพื้นที่นะไฟดวงเล็กเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมไฟดวงเล็กแข็ง
ใช่ อืม อืม
นะไฟดวงใหญ่ขึ้นใหญ่
มันจะนุ่มขึ้น
ผมจะพูดวิธีที่ทำให้ไฟดวงเล็กกลายเป็นไฟดวงใหญ่บางคนซื้อไฟมาดวงเท่านี้เองแล้วเราจะไปซื้อไฟดวงเท่าเท่าพี่หลามบอกว่าไฟควรจะใหญ่เท่าขนาดนี้เราจะไปซื้อไฟดวงใหญ่ขนาดนั้นได้ยังไง
เออ เออ ห้องห้องไม่พอใส่ด้วยอา ทำไง
มาดูดวงนี้ครับ
อา เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังครับ
มาดูตรงนี้ครับเนี่ยอ่ะผมยกตัวนี้เข้ามาใกล้ๆก็ได้อ่ะอ่ะจะได้เห็นชัดๆนะครับอ่ะคุณผู้ชม
อืม
สังเกตไหมครับว่าไฟดวงนี้นะครับ
อืม
ขนาดของไฟจริงๆแค่นี้เองครับ
อืม
หน้าหลอดมันนะครับแค่นี้เองครับ
อือฮึ
เท่าฝ่ามือผมเอง
ครับ
แต่เราสามารถเปลี่ยนไฟดวงเล็กให้เป็นไฟดวงใหญ่ได้ด้วยโคม soft
โคม เป็นโคมใช่ไหมครับ?
จากไฟดวงเท่านี้พอใส่ตัวนี้เข้าไปกลายเป็นไฟดวงเท่านี้
อ๋อ
นี่ ไฟดวงเท่านี้ครับพอเปิดมาแล้วมันจะสว่างเป็นสี่เหลี่ยมก้อนเท่านี้เลย
ครับอืม
นี่แหละคือไฟที่สามารถสร้างความนุ่มและควบคุมพื้นที่ได้เยอะ
อ๋อ ก็คือมีโคมมาช่วย
อ่า
อืม
ที่เห็นในฉากเขียวอ่ะที่ผมนั่งพูดอยู่อ่ะแล้วผมจัดไฟนี่คือไฟดวงนี้สองดวง
อืม อืม อ๋อ อย่างงี้ สอง ดวงสอง
ส่องสี่สิบห้าองศาเข้าหากันฟ้าบเข้ามา
มมันจะไม่ได้แข็ง มันจะนวลๆสองอัน
มันนุ่มมาก มันนุ่มมากแต่ระยะมันจะใกล้มันจะไกลไม่ได้
อืม แปลว่า แปลว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยที่พี่ถ่ายเนี่ย ไฟเนี่ยอยู่แทบจะใกล้ ๆ พี่เลยสิ
โอ้โหอยู่ข้างๆโต๊ะเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เพราะอะไรถ้าคุณอยากให้ไฟดวงนี้ยิงได้ไกลนะเนื่องจากคุณคุณ
อืม
soft มันแล้วอ่ะคุณ diffuse มันแล้วอ่ะมันลดกำลังลงแล้วใช่ไหม
อืม อืม
คุณถ้าอยากยิงได้ไกลคุณต้องมีกำลังไฟที่มากกว่านี้
ก็คือตัว ตัวตัวขึ้นอยู่กับหลอด
ดวงนี้ดวงดวงนี้สองร้อยวัตต์เอง
สองร้อย วัตต์ อืม มันมีกี่ร้อยวัตต์มันมีกี่ร้อยวัตต์มั่งพี่?
ซึ่งไม่พอ โอ้โหมันมีไปจนถึงห้าพัน
สอง
วัตต์ครับ
ห้าพัน วัตต์เลยอ๋อ
ฮะ แปดพัน วัตต์นี่เอาไปยิง outdoor ได้เลย
อ๋อแต่ใน
นะฮะยิงกัน
ในบ้านเราเนี่ยประมาณ สองร้อยถึงพัน ประมาณ
ถ้าในสตูนะฮะถ้าคุณจัดอยู่ในบ้านขนาดพื้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับ
อา อืม
ไฟที่คุณควรมีนะครับคือ สองร้อยถึงสามร้อย วัตต์
สองร้อยสามร้อย วัตต์เนี่ยกำลังดี
อันเนี้ยถือว่าเล็กไปด้วยซ้ำ
อ๋อ อยู่ในบ้านเนี่ย
ควรจะมีสักสามร้อยแล้วพอ
อืม
คุณอยากได้ไกลคุณถอดไอ้นี่ออก
อืม
คุณอยากได้ใกล้นุ่มคุณใส่นี่เข้าไปใส่
อา
soft box เข้าไป
อือฮึ
มันได้ทุกอย่าง
แปลว่าถ้าอยู่ตามบ้านเนี่ย ซื้อสัก สามร้อย วัตต์ ก็กำลังดีถูกไหม?
ถ้าอยากมีไฟที่จัดได้หลากหลาย
ก็
ควรจะมีไฟอย่างน้อยๆสามร้อยวัตต์
สามร้อย วัตต์ สาม อัน แล้วมันจะลดได้ สามร้อยเหลือ
ครับ
สอง ลด ลดปริมาณความเข้ม
ปรับ dimmer ได้ลดความสว่างได้ยิ่งดีปรับโทนสีได้ยิ่งดีใหญ่เลย
อืม อ
อื่าคุณสามารถปรับโทนอุณหภูมิของภาพได้
มอา ได้เนี่ยคือมีเยอะไว้ก่อน
สุดๆครับ
แล้วไปลดทีหลังอะมันก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมครับผม
ใช่แล้วครับ นะฮะอ่ะวันนี้นะครับเราพูดเรื่องของการจัดไฟไปแล้ว
อืม
บางคนบอกว่าพี่ครับ แล้วถ้าไปถ่ายนอกสถานที่ล่ะ
อืม
อืมนะฮะ
เออทำไงดี
นอกสถานที่นี้คือตอนต่อไปครับ <laughs> ตอนต่อไปเราจะไปจัดแสงนอกสถานที่กัน
อืม อา
นะ นะครับสนุกสนานกันเลยล่ะนะครับอ่ะช่วงท้ายนี้ไปดูสกู๊ปพิเศษของรายการเราก่อนนะครับนั่นก็คือแค่คลิกชีวิตก็ง่าย
อือฮึ
ปัจจุบันเทคโนโลยีเกิดขึ้นใหม่ได้ในทุกๆวัน ยิ่งเทคโนโลยีพัฒนาก้าวไกลไปมาก ความปลอดภัยของผู้บริโภคยิ่งเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะความปลอดภัยในการทำธุรกรรมต่างๆ ยิ่งต้องระมัดระวังมากขึ้น เนื่องจากที่ผ่านมาเหล่าแฮกเกอร์ได้ปล่อยมัลแวร์และแรนซัมแวร์กระจายไปทั่วโลก สร้างความเสียหายกระทบไปทั่วในภาคอุตสาหกรรมและองค์กรธุรกิจต่างๆ โดยเหตุนี้เองธนาคารทั่วโลกจึงให้ความสำคัญกับระบบรักษาความปลอดภัยในการทำธุรกรรมบนโลกดิจิทัลมากขึ้น โดยเทคโนโลยีการยืนยันตัวตน คือสิ่งที่จะช่วยยกระดับการให้บริการของธนาคารที่ให้ความมั่นใจ ความปลอดภัย และความสะดวกสบายให้กับผู้บริโภค โดยเชื่อว่าทุกคนคงคุ้นเคยกับเทคโนโลยีระบบสแกนลายนิ้วมือกันดีอยู่แล้ว แต่ยังมีเทคโนโลยีอื่นที่ช่วยในการทำธุรกรรมได้ดีไม่แพ้กัน ดังนี้ ระบบการจดจำใบหน้า Apple ค่ายยักษ์ใหญ่ของโลก ได้นำเทคโนโลยีการจดจำใบหน้าเข้ามาแทนที่การสแกนลายนิ้วมือ และในอนาคตข้างหน้านี้ สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ จะหันมาใช้ระบบจดจำใบหน้ากันแพร่หลายมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อภาคผู้ให้บริการธนาคาร และแพลตฟอร์มการทำธุรกรรมบนสมาร์ทโฟนอย่างแน่นอน ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเหล่านี้จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตของเรานั่นเอง ระบบการสแกนม่านตา หลักการทำงานของระบบการสแกนม่านตา จะอาศัยกล้องและแสงอินฟราเรดทำงานร่วมกัน โดยกล้องจะเก็บภาพจากแสงอินฟราเรดที่สะท้อนบนม่านตา เพื่อจดจำภาพม่านตาของผู้ใช้งานแต่ละคน ถึงแม้ว่าการสแกนม่านตาจะเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีไบโอเมตริกที่มีความปลอดภัยสูง เมื่อเทียบกับการสแกนลายนิ้วมือหรือการจดจำด้วยเสียง เพราะม่านตาจะมีลักษณะจำเพาะของบุคคลที่ต่างกันถึง สองร้อยหกสิบหก แบบ ขณะที่ลายนิ้วมือยังมีความต่างจำเพาะแค่ สี่สิบ แบบเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามที่ผ่านมา ได้มีแฮกเกอร์ออกมาประกาศว่า สามารถตบตาระบบสแกนม่านตาได้สำเร็จ โดยเป็นรูปถ่ายโหมดกลางคืน และวางคอนแทคเลนส์บนนั้นแล้วสแกน เทคโนโลยีนี้จึงยังเป็นที่ถกเถียงในวงกว้างอยู่มาก หากแฮกเกอร์สามารถทำได้แบบที่กล่าวมานั้น ระบบนี้จะยังปลอดภัยต่อหรือไม่ ระบบการจดจำด้วยเสียง เทคโนโลยีการยืนยันตัวตนด้วยเสียง หรือการจดจำเสียงของผู้ใช้งาน เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีแบบไบโอเมตริก หรือการแยกแยะตัวตนผ่านคุณลักษณะจำเพาะของบุคคลนั้นๆ แต่เทคโนโลยีนี้ยังมีช่องโหว่ให้เห็นอยู่ เนื่องด้วยเสียงอาจยังไม่สามารถแยกแยะความต่างได้ชัดเจน เพราะในอดีตเคยมีการทดลองใช้งานด้วยการให้ฝาแฝดคู่หนึ่งโทรเข้าไปขอรับบริการ โดยให้ฝาแฝดคนที่ไม่ได้มีบัญชีธนาคารเป็นคนพูด ผลปรากฏว่าแฝดที่ไม่มีบัญชีธนาคารสามารถเข้ารหัสด้วยเสียงของตัวเขาเองแบบผ่านฉลุย แม้เจ้าตัวจะไม่ได้เป็นลูกค้าของธนาคารก็ตาม ทำให้มีการตั้งข้อสงสัยถึงความน่าเชื่อถือของการใช้ระบบยืนยันตัวตนด้วยการจำด้วยเสียง ระบบการระบุพิกัดเป็นเทคโนโลยีเพียงรูปแบบเดียวที่ไม่เข้าพวกเมื่อเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีอื่นๆที่กล่าวมาทั้งหมด เนื่องจากไม่ได้จัดอยู่ในรูปแบบไบโอเมตริก ซึ่งไบโอเมตริกยังมีช่องโหว่และจุดบกพร่องบางประการให้เห็นอยู่ ดังนั้นระบบการระบุพิกัดจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการยืนยันตัวตนที่น่าจะให้ความปลอดภัยและความสบายใจแก่ผู้บริโภคได้ดีไม่แพ้กัน หรืออาจจะดีกว่าไบโอเมตริกบางรูปแบบด้วยซ้ำไป Geolocation อาศัยการทำงานด้วยการระบุพิกัดของผู้ใช้งานแบบออนไลน์และเรียลไทม์เพื่อใช้ยืนยันตัวตนและจดจำบุคคล ซึ่งให้ความแม่นยำสูงกว่าไบโอเมตริก โดยปัจจุบันสตาร์ทอัพจากฮ่องกงเป็นหนึ่งผู้ให้บริการที่ใช้ระบบนี้ และจริงจังกับการพัฒนาให้สมบูรณ์มากขึ้น ทั้งหมดที่นำเสนอคือระบบเทคโนโลยีการยืนยันตัวตนที่ใช้ในการทำธุรกรรม แต่ถึงอย่างไรก็ตามการทำธุรกรรมใดๆก็แล้วแต่ เราจะต้องมีสติรอบคอบ ไม่ยึดติดกับเทคโนโลยีมากเกินไป ไม่เช่นนั้นเราจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ส่งข้อความมาบอกเราสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าคุณอยากจะแนะนำอะไรรายการเราบ้างนะครับ รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี มีคลิปย้อนหลังให้ดูด้วยนะครับ หรือจะไปที่ Facebook Page เพื่อพูดคุยสอบถามได้หมดเลยครับ Facebook Page อี ที วี Channel นะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
รายการ Creator เป็นได้ง่ายจังในตอนต่อไปตอนที่ สิบสี่ ครับหลังจากที่เราจัดแสงธรรมชาติภายในบ้าน จัดแสงแบบเซตไฟภายในบ้าน หรือภายในที่ร่มมาแล้ว ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องของการจัดแสง outdoor ครับโอ้ออกไปถ่ายนอกสถานที่เนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างที่จะบังคับทิศทางแสง ซึ่งเป็นแสงธรรมชาติ และมีแสงที่เราประดิษฐ์เพิ่มขึ้นไปด้วย จะทำอย่างไรต้องไปดู วันนี้จะมาถึงตอนที่เราจะพูดเรื่องของการจัดแสง
อืม
outdoor
โอ้โฮ อันนี้
บางคนบอกพี่ครับออกไปนี่ครับ
แสงเพียบ
คุณพี่พระอาทิตย์เนี่ยดวงเบ้อเร่อเลยเราจะไปจัดอะไรเขาได้ เราสั่งให้เขาพี่ไปทางนี้นิดนึงได้ไหมไม่ได้
อาใช่
ลายเซ็นชื่ออิเล็กทรอนิกส์คือการระบุตัวตนของเจ้าของลายเซ็นที่แสดงถึงการยินยอมและการรับรู้ข้อความบนเอกสารนั้นๆ ซึ่งสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ได้กำหนดไว้ในกฎหมายธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ว่า เป็นการสร้างชุดข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะในรูปแบบตัวเลข อักษร เสียง หรือสัญลักษณ์อื่นใด